เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆที่ผ่านทางมาด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ครับก็เป็นสกู๊ปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับพลังพิเศษจากผลปีศาจของหกล่องนภาแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรอย่างพลเรือตรี ดิเอซ เดร็ค นะครับ สายจากรัฐบาลโลกที่แฝงตัวเข้ามายังกลุ่มโจรสลัดของไคโดนะครับอีกทั้งยังเป็นหัวหน้าหน่วยลับซอสของรัฐบาลโลกด้วย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มีคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับพลังผลปีศาจของเขามากเลยทีเดียว ตัวของเขานะครับเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจสายโซออนดึกดำบรรพ์อย่างผลริวริวโมเดลอันโลซอรัสนะครับทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์อันโลซอรัสได้ ผลริวริวในที่นี้นะครับก็คือผลปีศาจที่มีสายพันธุ์แยกย่อยไปเป็นไดโนเสาร์ประเภทต่างๆนะครับเพราะในภาษาญี่ปุ่นคำว่าริวนั้นในที่นี้เนี่ยเอามาจากคำว่าเคียวริวที่หมายถึงไดโนเสาร์ซึ่งคำว่าริวโดดๆเลยเนี่ยก็แปลว่ามังกรนั่นเองเฮ้ยนี่มันมีการเอา footage เดิมมาใส่ในคลิปใหม่อีกต่างหากไอ้ช่องนี้มันร้ายนี่ว่ะ ซึ่งเจ้าไดโนเสาร์อันโลซอรัสเนี่ยนะครับมันก็คือเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ในภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World The Fallen Kingdom นั่นเองนะครับ อันโลซอรัสนี่ถือเป็นไดโนเสาร์นักล่าที่มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้านปีก่อนนะครับว่ากันว่าเป็นรุ่นพี่ของไทแรนโนซอรัสซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งไดโนเสาร์นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆและก็เข้ากับ Jurassic World สุดๆเพราะว่าเจ้าอันโลซอรัสเนี่ยเป็นนักล่าที่อยู่ในยุคจูราสสิกนะครับแต่ว่าเจ้าพวกไดโนเสาร์ดังๆอย่าง T-Rex หรือ Raptor เนี่ยมันเป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ในยุคครีเทเชียสครับเป็นยุคหลังจากนั้น ซึ่งถ้าเทียบกับ T-Rex แล้วนะครับอันโลซอรัสเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่านะครับ โดยนอกจากรูปร่างหน้าตามันจะต่างกันแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คืออันโลซอรัสนั้นมีสามนิ้วนะครับส่วนไทแรนโนซอรัสเร็กเนี่ยจะมีสองนิ้วและแขนของเจ้า T-Rex เนี่ยก็จะดูน่ารักดุกดิกเหมือนมีไว้เฉยๆแล้วก็ไม่น่าจะใช้ทำประโยชน์อะไรได้มากเท่าปากของพี่แก และแน่นอนครับสิ่งที่มีคนเข้าใจผิดเยอะมากๆเกี่ยวกับ ดิ เอส Drake เนี่ยก็คือเรื่องนี้แหละซึ่งถือเป็นระดับตำนานแบบคลาสสิกเลยก็ว่าได้ก็คือเรื่องมันมีมาอย่างนี้ครับ ในยุคโลกอินเทอร์เน็ตนะครับมีแฟนๆ One Piece ส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่า ดิ เอส Drake นั้นเนี่ยเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจที่สามารถแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ T-Rex ได้ แล้วก็มีชาวอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งเป็นใครเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเขาเป็นตำนานมากๆคนผู้นั้นนะครับเขาก็ได้อุตริตั้งชื่อผลปีศาจให้กับเดรกไปเลยว่าเขาเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจผลเคียวเคียวโมเดล T-Rex อ่า วันพีซแต่งเองแบบนี้เนี่ยพวกคุณอาจจะคิดว่าเอ้าแล้วมันแปลกยังไง สมัยนี้ก็ยังมีวันพีซแบบใครที่ไหนก็เอามาแต่งเนื้อเรื่องขึ้นมาเองได้ตั้งเยอะแยะไม่ครับ อันนี้เจ๋งกว่าตรงที่ว่าไม่รู้นะครับว่าต้นกำเนิดมาจากไหนแต่คำว่าผลเคียวเคียวโมเดลทีเล็กเนี่ยมันแพร่กระจายไปตามโลกอินเทอร์เน็ตนะครับหรือก็คือมีคนก๊อปไปทำเป็นข้อมูลตัวละครในวันพีซซะเลยแล้วก็โพสต์ลงกันตามเว็บแทบทุกเว็บนะครับแม้แต่บ้านเรานะครับเว็บไซต์ดังๆเนี่ยต่างก็ลงข้อมูลตัวละครเดรกว่าผลเคียวเคียวโมเดลทีเล็กตามๆกันหลายต่อหลายเว็บครับไม่เชื่อคุณลองไปค้นใน Google ว่าผลเคียวเคียวดูสิครับ แม้แต่บทความที่เป็นไอ้ไทม์ไลน์ ห้าพัน ปีวันพีซอะไรทักอย่างที่เขาโพสต์ลงเว็บแล้วก็มีคนลอกเนื้อหาเอาไปโพสต์ตามที่ตามเพจต่างๆหรือว่าก๊อปเอาไปอ่านทำเป็นคลิปทั้งดุ้นนะครับเขาก็ยังเคียวเคียวผลทีเล็กกับเขาด้วยนะครับซึ่งไม่รู้เลยนะครับว่าต้นกำเนิดเนี่ยมันมาจากไหนใครเป็นคนคิด แต่ว่ามันแพร่กระจายไปทั่วโลกนี่แหละครับเป็นยังไงครับ
เคยได้ยินแต่ไม่เชื่อ ทีนี้เชื่อแล้วสิ
ตำนานเลยไหมล่ะ ตำเนี่ยมันนานขนาดที่ว่าในวันพีซภาควาโนะคุนินะครับมีการเขียนลงไปในเรื่องว่า ดี เอส Drake เนี่ยเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจสายโซออนดึกดำบรรพ์ผลริวริวโมเดลอันโลซอรัสแท้ๆนะครับพอในเรื่อง One Piece มันออกมาเป็นแบบนั้นก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์โดยชาว One Piece Social Online ผู้นิยมเคียวเคียวทีเล็กกันนะครับว่าเฮ้ยได้ไงอ่ะมาอันลงอันโลโดดิโดโชซอรัสได้ไงมันต้องทีเล็กเด้อ๋อบิดพลิ้วใช่ไหมเปลี่ยนกันดื้อๆแถกันหน้าด้านๆโอดะจอมหักหลังว่ะว่ะ เอ้าจู่ๆคนเขียนผิดเฉยเลย พลังแห่งเคียวเคียวเนี่ยมันลึกล้ำจริงๆดังนั้นนะครับเรามาพิสูจน์กันนะครับว่าจริงๆแล้วอาจารย์โอดะแกหักหลังหรือว่าแฟนวันพีซโซเชียลหน้าแหกแล้วเสือกไม่ยอมรับเหมือนเรื่องที่ผ่านๆมาเราไปดูกัน นี่นะครับจะสังเกตว่าตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่เปิดตัวออกมาเลยนะครับทั้งเวอร์ชั่นมังงะต้นฉบับแล้วก็เวอร์ชั่นอนิเมะเนี่ย ดี เอส Drake นะครับที่แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์นั้นมีสามนิ้วนะครับดังนั้นโอเคไม่ใช่ T-Rex แน่นอนนั่นก็คือ แกเขียนให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันแปลงร่างเป็นอันโลซอรัสมาตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองนะครับโอเค
จบแล้วเหรอ โอเค
จบไวดี ดังนั้นนะครับก็ถือว่าปิดตำนานนะครับ ดี เอส Drake กับพลังพริตตี้เคียวของเขาได้เลยแล้วก็สอนให้รู้ว่า ถ้าจะหาข้อมูลอะไรนะครับอ่านจากการ์ตูน One Piece กันดีกว่าครับอย่าไปหาข้อมูลแต่ on the website เลย สำหรับเรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจในวงการ One Piece Social ระดับตำนานอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่หยิบมาเล่าคราไหนเนี่ยก็ประทับใจครานั้น ดังนั้นก็ขอจบเรื่องราวอันน่าประทับใจนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสุดท้ายนี้ ฝันดีครับ